คุณผู้ฟังหลายท่าน คงได้ฟังสปอยหนังและดูภาพยนตร์ เรื่อง ปฏิบัติการพิฆาตสมรภูมิเดือดกันมาบ้างแล้ว ซึ่งฉายเมื่อปีคศสองพันสิบสาม ซึ่งวันนี้เราจะหยิบยกเรื่องนี้ มาเล่าให้ฟัง ซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ของเหตุการณ์จริง marcus luttrell บรรทุกอาวุธและอุปกรณ์มากมาย เขาจับเชือกที่ห้อยลงมาจากด้านหลังของเฮลิคอปเตอร์ขนส่งซีนุก และดำดิ่งสู่คืนที่ไร้จันทร์ รองเท้าบูทของเขาแตะพื้นในภูเขาที่ห่างไกลทางตะวันออกเฉียงเหนือ ของอัฟกานิสถาน ยี่สิบ ฟุต ใกล้ชายแดนปากีสถานเมื่อเสียงคำรามของเฮลิคอปเตอร์เงียบลง มาคัสและหน่วยนาวีชีลอีกสามคน ร้อยโทไมเคิล เมอร์ฟี่ และผู้ช่วยผู้บังคับการเรือแดนนี่และแมตต์เอ็กเซลซัน พบว่าตัวเองอยู่ตามลำพังในความมืดมิด ของเขตสงครามที่รกร้างว่างเปล่า ทีมชายสี่คนชั้นยอดกำลังค้นหาอามัดชา ผู้นำกองกำลังติดอาวุธที่สอดคล้องกับกลุ่มตอลิบาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่มีชื่อว่า ปฏิบัติการปีกแดง ท่ามกลางสายฝนอันหนาวเหน็บ นักรบทั้งสี่ต้องเดินทางข้ามความมืดเป็นเวลาหลายชั่วโมง ขณะที่พวกเขาพยายามดิ้นรนที่จะรักษาฐานรากไว้บนสันเขาที่สูงชัน หลังจากดวงอาทิตย์ขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เกือบ สี่ ปีของสงครามในอัฟกานิสถาน ขณะนั้นหน่วยซีลที่ปกคลุมไปด้วยโคลนได้มุดตัวเองอยู่หลังโขดหิน ท่อนซุง และตอไม้ บนโขดหินที่มองเห็นตำแหน่งที่น่าสงสัยของอามัดชา ลัตเทรลวัย ยี่สิบเก้า ปีนักแม่นปืนและทีมแพทย์ ได้ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ที่โค่นล้ม เมื่อจู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าอันนุ่มนวลเมื่อมองขึ้นไป เขาเห็นชายผ้าโพกหัวถือขวาน หน่วยซีลถูกค้นพบแล้ว ไม่ใช่โดยกองกำลังของศัตรูแต่เป็นคนเลี้ยงแพะในท้องถิ่น ในเวลาไม่นานแพะเกือบหนึ่งร้อยตัวที่มีกระดิ่งคล้องคอก็ดังก้องไปทั่วหุบเขา พร้อมกับคนเลี้ยงสัตว์อีกคนหนึ่งและเด็กชายวัยรุ่น ความประหลาดใจทำให้หน่วยซีลมีทางเลือกหลายทาง แต่ไม่มีทางเลือกที่ดีเลย การสังหารผู้ที่ไม่ใช้อาวุธโดยไม่ใช้อาวุธ จะเป็นการละเมิดกฎการสู้รบที่ยอมรับได้ และอาจส่งผลให้เกิดการสู้รบในศาล หากหน่วยซีลผูกมัดทั้งสามและทิ้งพวกเขาไว้เบื้องหลัง พวกเขายังคงประสบปัญหาว่าจะทำอย่างไรกับฝูงสัตว์ที่ร้องไห้คร่ำครวญโดยไม่ตั้งข้อสงสัย แดนนี่ ซึ่งรับผิดชอบด้านการสื่อสารพยายามติดต่อไปที่สำนักงานใหญ่ เขาวิทยุเพื่อขอคำแนะนำแต่ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ พวกเขาจึงตัดสินใจกันเอง หน่วยจึงปล่อยชายที่ไม่มีอาวุธ โดยรู้ว่าเป็นไปได้มากที่คนเลี้ยงสัตว์จะแจ้งกองกำลังตอลิบาน เรารู้ว่าสามารถลงนามในหมายตายของเราได้ มาคัตกล่าว มันเป็นการตัดสินใจของเขาเอง เมื่อภารกิจของพวกเขาถูกประนีประนอม หน่วยซีลจึงพยายามเคลื่อนตัวไปยังตำแหน่งป้องกัน แต่ไม่ถึงชั่วโมงต่อมา กองกำลังของชาหลายสิบนายก็โผล่ขึ้นมาเหนือแนวสันเขา หากกระสุน เอ เค สี่สิบเจ็ด ระเบิดที่ขับเคลื่อนด้วยจรวดและปืนครกตกลงมาจากภูเขา ภูมิประเทศที่ได้รับการพิสูจน์ว่าเลวร้ายพอๆกับศัตรู ขณะที่กลุ่มตาลิบันรุกขึ้น หน่วยซีลก็ตะกาย ล้มและกระโดดลงจากภูเขาหลายร้อยฟุต การล้มครั้งเดียวทำให้กระดูกสันหลังของมาคัตแตกสามชิ้น แดนนี่ถูกยิงหลายครั้งระหว่างการสู้รบ และแม้ว่านิ้วโป้งข้างขวาของเขาจะถูกปลิวไปในการสู้รบ เขายังคงยิงใส่ศัตรูเพื่อปกป้องหน่วยของเขา ขณะที่มาคัตเกี่ยวแขนของเขาไว้ใต้ไหล่ของสหายที่บาดเจ็บสาหัสด้วยกัน เพื่อลากเขาลงมาทางลาด กระสุนพุ่งเข้าใส่แดนนี่ที่ด้านหลังศีรษะของเขา เขาเสียชีวิตในอ้อมแขนของมาคัต เมอร์ฟี่ที่บาดเจ็บสาหัสรู้ว่าโอกาสรอดที่ดีที่สุดของพวกเขาคือการเรียกกำลังเสริม แต่ยังไม่มีจุดที่เชื่อมต่อทางวิทยุได้ หัวหน้าทีมจึงละทิ้งความปลอดภัยส่วนตัวของเขาและย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่โล่งแจ้ง ซึ่งเป็นที่เดียวที่เขาสามารถรับสัญญาณจากโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมได้ ขณะที่ร้อยโทไมเคิล เมอร์ฟี่กำลังติดต่อวิทยุช่วยกระสุนก็ทะลุผ่านหลังของเขา เขาสามารถติดต่อวิทยุได้สำเร็จ แต่เขาไม่สามารถอยู่รอดได้ มาคัตคลานเข้าไปหาแมทผู้ซึ่งได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างสาหัส และแล้วจรวดก็พุ่งมาระเบิดทั้งสองออกจากกัน จากนั้นมาคัตก็ไม่เห็นแมทอีกเลย มาคัตและเทรลรอดชีวิตจากการระเบิดได้อย่างปาฏิหาริย์และหลบเลี่ยงการจับกุมเมื่อถึงเวลาที่กองกำลังเสริมมาถึง เมื่อได้รับแจ้งจากการเรียกของเมอร์ฟี่ เฮลิคอปเตอร์ชีนุกสองลำที่บรรทุกหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้รีบไปยังพื้นที่การสู้รบ แต่เมื่อเครื่องบินลำหนึ่งบินโฉบไปมาเพื่อปลดทหาร มือระเบิดที่ขับเคลื่อนด้วยจรวดก็ยิงขึ้นจากฟ้า หน่วยซีลแปดหน่วยและหน่วยติดตามคืนกองทัพแปดคนบนเครื่องเสียชีวิตทั้งหมด เมื่อถึงเวลาที่ดวงอาทิตย์ตกในวันที่หายนะชาวอเมริกัน สิบเก้า คนเสียชีวิต สันนิษฐานว่ามาคัตเป็นเหยื่อรายที่ ยี่สิบ แต่ถึงแม้จะมีบาดแผลจากกระสุนปืน หลังหักและก้อนหินและเศษกระสุนที่ยื่นออกมาจากขาของเขา เขาก็รอดมาได้ โดยไม่ทราบถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติการกู้ภัย มาคัดคลานผ่านภูเขาไปเจ็ดไมล์ ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ทั้งๆที่มีบาดแผลเขาฆ่ากลุ่มตอลิบานที่ไล่ล่าด้วยปืนไรเฟิลและระเบิดมือ ขณะที่เขายังคงหลบเลี่ยงการจับกุม เมื่อพระอาทิตย์ตกดินมาคัดกระหายน้ำมาก เขาเหนื่อยจัดโชคดีมากที่ได้พบน้ำตก ขณะที่เขาจิบน้ำเย็นๆ เขาก็พบว่าตัวเองถูกล้อมอีกครั้งโดยกลุ่มคนในท้องถิ่น อย่างไรก็ตาม คนเหล่านี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นมิตรมากกว่าศัตรู โมฮัมหมัดกูลับ หนึ่งในผู้ชายยืนยันกับมาคัต พวกเขาไม่ใช่กลุ่มตอลิบานและเขาและอีกสามคน จึงได้นำนักรบที่ได้รับบาดเจ็บกลับไปที่หมู่บ้านซาบแรกของพวกเขา กูลับ มอบอาหารน้ำ และที่พักพิงให้กับมาคัต ด้วยรหัสแห่งเกียรติยศของชนเผ่าที่รู้จักกันในชื่อ ปัสถานวาลี แม้ว่ากลุ่มตาลิบานจะล้อมหมู่บ้านและข่มขู่ครอบครัวและเพื่อนบ้าน ถ้าพวกเขาให้ที่พักพิงแก่อเมริกัน กูลับปฏิเสธเป็นเวลาสี่วัน มาคัตถูกส่งไปตามบ้านเรือนและแม้กระทั่งเข้าไปในถ้ำ เพื่อป้องกันการจับกุมของเขา ในที่สุดพ่อของกูลับ ได้เดินทางไปยังด่านหน้าทางทะเลพร้อมข้อความจากมาคัต กองทัพเริ่มปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยการต่อสู้ครั้งใหญ่ ด้วยเครื่องบินรบและกองกำลังภาคพื้นดิน ที่โจมตีกลุ่มตอลิบานและนำชายที่หายตัวไปกลับบ้าน ขณะที่กูลับ ช่วยหน่วยซีลที่กำลังเดินกระผลกระเพลกไปยังเฮลิคอปเตอร์ที่รออยู่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยของกองทัพอากาศ ยื่นแขนที่ยื่นออกไปให้มาคัต และพูดว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้านพี่ชาย สำหรับการกระทำของเขามาคัตลัตเทรล ได้รับชนาวี คลอส เป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ทางทหารที่ระดับสูงสุดเป็นอันดับสองของกองทัพเรือสหรัฐ ในพิธีทำเนียบขาวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และแมตต์ และแดนนี่ ได้รับเกียรติเช่นเดียวกัน ส่วนเมอร์ฟี่ได้รับเหรียญเกียรติยศทางทหารสูงสุดในประเทศสหรัฐ มาคัตอาจเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวของหน่วยซีล แต่เขาก็แทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เขาต่อสู้กับความรู้สึกผิดของผู้รอดชีวิต โรคเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญ และผลกระทบทางร่างกายในช่วงหลายปีถัดมา ฉันก็ตายบนภูเขาลูกนั้นเหมือนกัน ฉันทิ้งส่วนหนึ่งของตัวเองไว้ที่นั่น เขากล่าวถึงความทรมานของเขาในการให้สัมภาษณ์กับ เอ็น บี ซี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นอย่างไรกันบ้าง กับเรื่องราวนี้ คอมเมนต์ติชมมาบอกกันได้นะคะ ถ้าหากชอบฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ